เอาเพลงอะไรดีเอา
เกิดมาเพื่ออกหักครับ
วงเล่นได้หรือเปล่า
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เพลงเขาดังเราต้องเล่นได้
เขาบอกเขาเล่นได้เขาบอกเขาเล่นได้โอเคเกิดมาเพื่ออกหักครับ
ทำไมเธอถึงใจร้ายกับฉัน ฉันไปทำอะไรให้เธอปวดใจ ได้โปรดอย่าทิ้งฉันไป หาใคร ห้ามเท่าไรตัวเธอยิ่งไปจากฉัน บอกตัวเองให้จำว่าเธอทิ้งไปมีคนใหม่ ที่ผ่านมาฉันคงไม่มีค่ามากพอ มันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจ ฉันไป ย่ำยี นี่หรือคือคนที่เรียกว่าที่รัก ฉันคือรักแท้ ที่แพ้คนใจร้ายที่โดนเธอหลอกจนแทบเจียนตายสุดท้ายรักแท้ก็แพ้คนหลายใจ แววตาเธอนั้นดูเธอสุขสม ต่างจากฉันที่มีแต่ความเสียใจ คงเป็นเพราะฉันไม่น่าสนใจ ได้แต่ทำใจก็เกิดมาเพื่ออกหัก บอกตัวเองให้จำว่าเธอทิ้งไปมีคนใหม่ที่ผ่านมาฉันคงไม่มีค่ามากพอ มันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจ ฉันไป ย่ำยี นี่หรือคือคนที่เรียกว่าที่รัก ฉันคือรักแท้ ที่แพ้คนใจร้ายที่โดนเธอหลอกจนแทบเจียนตายสุดท้ายรั กแท้ก็แพ้คนหลายใจ มันเจ็บตรงที่เธอเอา หัวใจ ฉันไป ย่ำยี นี่หรือคือคนที่เรียกว่าที่รักฉันคือรักแท้ที่แพ้คนใจร้ายที่โดนเธอหลอกจนแทบเจียนตายมันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจ ฉันไป ย่ำยี นี่หรือคือคนที่เรียกว่าที่รัก ฉันคือรักแท้ที่แพ้คนใจร้ายที่โดนเธอหลอกจนแทบเจียนตายสุดท้ายรักแท้ก็แพ้คนหลายใจ
โอ้ย
เฮ้ยผู้จัดการวง
ครับ โอเคไมค์เขาด้วยดิเป็นผู้จัดการท่าไหนคือต้องบอกว่าสุดยอดนะการเทียบเสียงเพราะว่าดนตรี
มันกับดนตรีสากลมันคนละอย่าง
ใช่ต้องเทียบให้คีย์มันตรงกันแจ็คก็เก่งต้องยอมรับแจ็ค
พี่ชอบเวอร์ชันนี้
ล้อแม่
เพราะว่าแจ็คเองก็ต้องเทียบคีย์ขึ้นไปสูงกว่า
แล้วร้องโอ้โหเกือบสุดเลย
เกือบสุดของแจ็คแล้ว
ได้ไหมลุงถือว่าได้ไหม
เกิดมาเพื่ออกหักกับแจ็คไปกี่วิวแล้วนะ
77 ล้านวิวครับ
เนี่ยลูกเอาเวอร์ชันนี้ไปลง YouTube ดิ
เหรอ
ถ้าจะเอาไปลงผมขอเพิ่มอีก 6,500
ได้ไหมพิเศษได้ไหม เมื่อกี้มันราคาธรรมดาขอพิเศษได้ไหมเนี่ยน้องพิเศษได้ไหมเมื่อกี้ 6,500 พิเศษ
ก็เป็น 6,700 พิเศษไง
ได้พี่ครับฝากผลงานมาคุณพ่อ
เอาอะไรครับ
พี่ครับแต่ตอนนี้ผลงานพี่ครับมีอะไรบ้าง
ผลงานตอนนี้ไม่มีอะไรเลยนะ
ติดต่องานพี่ขาติดต่องานคณะพี่ต้อยเนี่ยไปร้อง
ติดต่องานวงเราไข่ปิ้นคอมโบ เรามีลำวงย้อนยุคด้วยนะ
ลำวงย้อนยุคด้วย
ตอนนี้กำลังนิยมนะพี่
อันนี้นี่มีทั้งดนตรีไทยแล้วก็ดนตรีสากลรับงานวงย้อนยุคเราก็มีติดต่อได้ที่เบอร์โทร 063 264 6495 อีก 7 วันโทรไปนะฮะหลังจากนั้นเครื่องผมจะโดนตัด
ทำไมอ่ะ
ไม่จ่ายตังค์เขาไง
โอ้เดี๋ยวเขาขึ้นให้เลยนี่
ขอบคุณมากเลยที่
ขอบคุณพี่ประคาบวันนี้มากเลย
ครับแล้วก็วงไข่ปริ้งคอมโบด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณพี่ต้อยนะครับ ในแนวดนตรีไทยกันไปแล้วเดี๋ยวเรามาฟังเพลงที่มันเป็นเพลงสมัยใหม่ โดยคนที่จะมาโชว์โอ้โหรับรองว่าคุณไม่เชื่อเลยว่าเธอจะสามารถร้องเพลงได้แล้วก็จะไม่นึกด้วยว่าเธอจะเลือกร้องเพลงนี้
เอาแล้ว
ใครอะ
ตาย
เธอตายแล้ว
ยังยืนรอ
เธอไม่ตาย
เธอเตรียมร้องเยอะ
มาสเตอร์คีย์ยินดีต้อนรับคุณปุ้ยพิมลวัน
เฮ้ย เป็นไปได้อะ